สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับเถิกเทิง Used Car นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถที่ขายดีสุดๆเลยในช่วงนี้ทาง ช่องของเราก็คือ Nissan Navara ใหม่ NP 300นะครับตัวสีดำคันนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆเลยรถปีใหม่ราคาถูกแล้วก็ส่งน้อยมากๆนะครับกับ Nissan Navara NP 300 ปี 2019 คันนี้สีดำนะฮะก็เดี๋ยวผมพาชมกันแล้วกันนะว่ามันมีความพิเศษยังไงกับรถรุ่นนี้เดี๋ยวไปดูชมกันครับ กับ Nissan Navara นะใหม่ NP 300 คันนี้นะครับปี 2019 นะฮะ สีดำ อันนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับรุ่น S ก็คือเป็นล้อกระทะแล้วก็มีฝาครอบล้อให้นะครับ รถของเรานะได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ รถสีเดิมนะจากโรงงานนะครับ นี่ครับสติกเกอร์แท้จากโรงงาน 2.5 DDTI VGS Turbo ก็หมายความว่าเป็นเทอร์โบแปรผันนั่นเองนะฮะ ไม่ต้องรอรอบนะฮะเหยียบปุ๊บตอบสนองได้เลย แล้วก็ที่สำคัญครับช่วงล่างของเขานะฮะรุ่นนี้ มีความแข็งแกร่งทนทาน ในตระกูลนิสสัน ชื่อนี้ขายได้เลยครับกับรถบรรทุก แล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็มีความแข็งแกร่งทนทานมากๆเลยนะครับ ไฟท้ายครับสวยงามนะครับ สีดำดำนี้เป็นดำเงานะครับ พร้อมรุ่นนะฮะนาวาร่า สีรอบคันนี้สวยมากๆนะเป็นสีเดิมจากโรงงานแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ครับสำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะฮะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ Nissan Navara นะครับทำเครื่องยนต์มา รุ่นเดียวนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี VGS Turbo นี่ครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นชาร์จแบตหรือว่าติดตั้งกล้องนะครับสำหรับรุ่นนี้เรามี ติดกล้องมาให้แล้วนี่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ขับขี่มีกล้องก็เหมือนมีทนายประจำตัวเนาะรถเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ จะช่วยเราได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญซื้อง่ายออกง่ายกับเถิกเทิง Used Car นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะครับเรามีบริการทำสัญญาให้ฟรีนะครับเมื่อเรื่องของคุณอนุมัติเราก็จะส่งฟรีนะฮะให้ถึงหน้าบ้านคุณเลย สวยงามครับ ยางใหม่ๆครับเต็มๆครับ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับหัวใจของรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิม นะครับ nissan navara คันนี้นะที่ผมพาชมไปว่าจะเป็นบริเวณรอบห้อง ตัวรถแล้วก็ห้องผู้โดยสารรวมทั้งเครื่องยนต์ด้วยนะทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะคันนี้ครับสแคปหน้าจอไว้นะครับสแคปทะเบียนไว้นะฮะ ซื้อได้ออกได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะฮะเมื่อเรื่องคุณอนุมัติเราก็จะส่งฟรีทั่วประเทศอีกเช่นกันนะครับคันนี้นะฮะราคาเขาอยู่ที่ 428,000 ปี 2019 แล้วก็ที่สำคัญไมล์ใช้มาน้อยมากๆเลยนะฮะ 8,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับกับ nissan navara ปี 2019 คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะฮะแล้วก็ส่งยาวๆกันไปเลยนะครับ84 งวดเดือนหนึ่งก็ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 085-267-7704 และ 094-828-8562 วันนี้เถิกเทิง Used Car ลากันไปก่อนนะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปชมรถอะไรนั้นติดตามมาด้วยนะฮะอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ